ซาโบกับลูฟี่กับเป้าหมายล้างแค้นให้กับเอสและก็ศัตรูคนเดียวกันในอนาคตซึ่งจะเป็นตัวสำคัญในการลบล้างหน้าประวัติศาสตร์วันพีซสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยเชื่อว่าประเด็นการตายนะครับของตัวละครตัวหนึ่งที่แฟนคลับวันพีชนั้นรู้สึกเศร้าใจสุดๆเลยและยังแค้นนะครับไอ้บุคคลที่ฆ่านะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ฝังลึกนะครับหรือว่าเป็นความแค้นนี่แหละของแฟนคลับวันพีชนะครับที่แค้นแทนลูฟี่และหวังว่าลูฟี่จะไปแก้แค้นให้กับพี่ชายของตนเองอย่างเอสสักวันหนึ่งนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นกับความแค้นนะครับที่อาคาอินุนั้นได้ทำการฆ่านะครับในตัวของเอสมัดอัคคีซึ่งแน่นอนนะครับในช่วงหลังๆแฟนคลับวันพีซนั้นก็ค่อนข้างตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะเพราะว่าซาโบนะครับผู้ที่เป็นพี่ชายของลูฟี่คนสุดท้ายแหละที่เหลืออยู่ในตอนนี้สถานการณ์ก็ย่ำแย่มาโดยตลอดเลยเกือบตายแล้วตายอีกนะครับก็เลยทำให้หลายคนก็ค่อนข้างกังวลนะครับแต่ถ้าเราลองมองมุมกลับกันดีๆมันอาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงก็ได้ที่จะเป็นการล้างแค้นนะครับที่ลูฟี่กับซาโบสองพี่น้องในตอนนี้จะล้างแค้นนะครับให้กับ เอส หนึ่งในพี่น้องของเขานะครับและดูเหมือนว่าเป้าหมายของคณะปฏิวัตินั้นมันเริ่มที่จะใกล้เคียงนะครับกับเป้าหมายของลูฟี่หมวกฟางเสียแล้วล่ะวันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มกันดีกว่านะครับเพราะว่าหลายคนนั้นอยากให้พูดนะว่ามันจะมีจุดเชื่อมโยงกันได้หรือเปล่าระหว่างลูฟี่กับซาโบที่จะมีเนื้อเรื่องกันในอนาคตคลิปนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก่อนอื่นเลยขอแวะนิดนึงละกันเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวทำคลิปนี้ไปเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาถามนะครับกับความคิดเห็นของผมแหละครับว่าคิดว่าทางด้านของซาโบนั้นจะตายนะครับเหมือนกับเอสหรือเปล่าก็คือตายเพื่อปกป้องทางด้านของลูฟี่โดยส่วนตัวเชื่อว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วแหละครับเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องมันซ้ำไงเนื้อเรื่องมันก็เหมือนเดิมนะครับมันเล่นง่ายไปสำหรับอาจารย์โอดานะครับก็เลยจะตอบก่อนเลยละกันเพราะเดี๋ยวจะมีคนถามเยอะเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าจะคิดว่าซาโบจะตายนะครับเพื่อปกป้องลูฟี่หรือเปล่าคิดว่าไม่นะแต่หากจะเป็นการตายด้วยวิธีอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็อีกเรื่องนึงละกันมาออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับมาพูดถึงประเด็นของคลิปนี้กันดีกว่าเนาะก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าศัตรูของลูฟี่คนคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าเป็นคนฆ่าเอสนั้นก็คือเป็นอาคาอินุซึ่งถามว่าอาคาอินุนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ลูฟี่พร้อมจะแก้แค้นหรือเปล่าแน่นอนลูฟี่พร้อมจะแก้แค้นเพราะอาคาอินุในตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นเบอร์หนึ่งนะครับหรือว่าจอมพลนี่แหละของฝั่งทหารเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะยังไงลูฟี่นั้นก็ต้องได้ปะทะกับอาคาอินุแน่นอนซึ่งการปะทะครั้งนี้จะเป็นการปะทะนะครับเพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับพี่ชายร่วมสาบานของตนเอง ซึ่งถามว่าแล้วจะมีจุดเชื่อมโยงกับซาโบหรือไม่จริงๆมันก็สามารถเชื่อมโยงได้นะเป็นเพราะว่าซาโบในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นวีรบุรุษนะครับของฝั่งคณะปฏิวัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเหตุการณ์นะครับที่เป็นข่าวแล้วกันนะครับที่ว่าซาโบนั้นเป็นคนฆ่าราชาคอบราซึ่งในล่าสุดเนี่ยซาโบก็ปฏิเสธไปแล้วนะว่าผมไม่ได้ทำครับซึ่งแน่นอนนะครับก็คงจะเป็นเรื่องจริงแหละซาโบนั้นไม่ได้เป็นคนฆ่าราชาคอบราซึ่งแน่นอนในเมื่อซาโบในตอนนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการตัวมากๆเลยของฝั่งรัฐบาลโลกนะครับและซาโบนั้นเนี่ยก็เป็นวีรบุรุษแล้วการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับจึงทำให้ทางรัฐบาลโลกนั้นอยากจะเก็บซาโบจริงๆการส่งอาคาอินุไปที่เป็นคนระดับจอมพลเรือนั้นก็คงจะเป็นอะไรที่มัน make sense สุดๆเลยมันก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงกันไงว่ายังไงนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับเราคงได้เห็นลูฟี่นั้นออกไล่ล่าในตัวของอาคาอินุด้วยภารกิจใดภารกิจหนึ่งหรือซาโบนั้นที่ต้องได้เจอกับอาคาอินุซึ่งซาโบก็คงจะไม่หนีแน่นอนซาโบพร้อมจะสู้กับอาคาอินุนะครับเพราะเขาก็รู้นะครับว่าอาคาอินุนี่แหละคือคนที่ฆ่านะครับสำหรับพี่น้องร่วมสาบานของเขาอย่างเอสนะครับก็เลยทำให้มันก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงกันแน่ๆนะครับในศึกสุดท้ายนะครับหรือศึกที่จะต้องเป็นการปะทะกับฝั่งรัฐบาลโลกเราจะได้เห็นแน่นอนการที่ลูฟี่นั้นจะร่วมมือกับซาโบในการล้างแค้นนะครับให้กับเอสนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหากเป็นการล้างแค้นและสามารถชนะในตัวของอาคาอินุได้คงจะเป็นฉากที่มันฟินแฟนคลับวันพีซแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนเกลียดในตัวของอาคาอินุมากๆและการที่สองคนนี้ร่วมมือกันนะครับและทำให้มันสำเร็จได้แล้วล่ะก็คงจะเป็นการส่งวิญญาณของเอสนะครับได้ดีที่สุดแล้วนะครับกับการตายของเขาซึ่งก็แน่นอนจุดเชื่อมโยงที่สำคัญแล้วกันเนาะสำหรับการที่ว่าซาโบกับลูฟี่นั้นจะจัดการอาคาอินุจุดเชื่อมโยงที่สำคัญเลยก็คือตัวบอสที่มันใหญ่ไปมากกว่านี้นะครับและกำลังปูเนื้อเรื่องสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นท่านอิมนะครับหรือห้าผู้เฒ่าที่รู้นะครับเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่ว่าเป็นพลังผลนิกาซึ่งแน่นอนเป็นพลังผลปีศาจที่รัฐบาลโลกนั้นต้องการมากๆและดูเหมือนว่าท่านอิมนั้นก็อยากจะเก็บในตัวของลูฟี่นะครับก็เลยทำให้ท่านอิมเนี่ยถูกปูมาเลยแหละครับว่าเป็นบอสใหญ่ของฝั่งรัฐบาลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลยังไงก็แล้วแต่ทางด้านของลูฟี่นั้นก็คงจะต้องไปปะทะเผลอๆจะเป็นจุดเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องวีวีด้วยนะครับมันจะเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้ลูฟี่นั้นได้จะไปต่อสู้นะครับก็คืออย่างน้อยๆลูฟี่นั้นเกลียดนะครับทางด้านเผ่ามังกรฟ้ามากๆมันจะต้องเป็นจุดเชื่อมโยงที่ลูฟี่นั้นจะต้องได้ไปเจอแน่นอนในอนาคตนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่ามันกลายเป็นว่าตอนนี้ท่านอิมเนี่ยกลายเป็นบอสใหญ่ของเรื่องวันพีซคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยว่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงยังไงซึ่งถ้าดูจากตอนนี้มันก็มีหลายอย่างนะที่สามารถไปเชื่อมโยงกันได้นะครับในการต่อสู้นะครับกับทางด้านของท่านอิมท่านอิมนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนหนุนนะครับทางด้านของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งตัดไปที่ซาโบนะครับซาโบเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าอาจารย์โอดานั้นพยายามเขียนแล้วว่าซาโบนั้นได้เห็นนะครับการล่มสลายของอาณาจักรลูลูเซียซึ่งซาโบก็คงไม่รู้หรอกว่าท่านอิมเป็นคนทำแต่ไม่แน่นะอนาคตอาจจะมีการเฉลยนะครับถึงความสามารถนี้นะครับว่าอาจจะเป็นของท่านอิมก็คือซาโบอาจจะรู้ไงว่าเอ้ยท่านอิมเนี่ยเป็นคนลบล้างอาณาจักรลูลูเซียหรือก่อนหน้านี้ที่เราจะได้รู้แหละครับว่าซาโบไปรู้ว่ามีคนนั่งอยู่ที่บัลลังก์ที่ว่างเปล่า ซึ่งคนคนนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นท่านอิมนะครับซึ่งซาโบก็พูดเองเลยแหละครับว่ามันเป็นบัลลังก์เนี่ยที่ไม่คู่ควรเลยก็ feel แบบว่าไอ้เจ้าอิมเนี่ยมันไปนั่งทำไมไอ้บัลลังก์ตรงนั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญว่าอนาคตเราคงจะได้เห็นนะครับซาโบนั้นบุกเข้าไปนะครับเพื่อจัดการท่านอิมนะครับของฝั่งรัฐบาลโลก อันนี้แหละมันก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงไงว่าในศึกสุดท้ายเราคงจะได้เห็นนะครับลูฟี่ร่วมมือกับซาโบในการจัดการอาคาอินุนะครับอีกหนึ่งศัตรูที่สำคัญ และเป็นหนึ่งศัตรูนะครับที่จะล้างแค้นให้กับเอสและจุดเชื่อมโยงที่สองนะครับที่จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่สำหรับสองพี่น้องคู่นี้นะครับในการจะเจอท่านอิมที่แมรีจัวนะครับในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการลบล้างนะครับหรือถีบไอ้ตัวเนี่ยออกไปนะครับจากบัลลังก์ที่ว่างเปล่า และเป็นการล้างแค้นให้กับผู้คนหลายคนที่ต้องล้มตายลงไปนะครับเพราะคำสั่งของท่านอิม ซึ่งอย่างที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับว่ามันจะกลายเป็นศึกที่สำคัญ และก็น่าจะพีคสำหรับแฟนคลับวันพีชมากๆ เพราะมันจะเป็นศึกที่ลุ้นไงว่าซาโบเองจะรอดหรือเปล่า ไอตอนช็อตเจอคาอินุเนี่ยผมไม่ค่อยหวั่นใจสักเท่าไหร่นะเพราะคิดว่าไม่ซ้ำรอย แต่ไอช็อตที่เจอกับท่านอิมเนี่ยอันเนี้ยผมรู้สึกหวั่นใจแหละครับว่าซาโบเองจะรอดหรือไม่พอดูแล้วท่านอิมนั้นก็เทพเหลือเกินนะครับอีกทั้งเนี่ยการที่จะหลีกทางให้ลูฟี่ได้เจอกับท่านอิมในช่วงท้ายๆคงเป็นอะไรที่มันพีคมากๆของเรื่องวันพีชหวังว่าซาโบจะไม่เป็นอะไรก็แล้วกัน ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่านะครับจะได้เห็นเหตุการณ์ตรงนี้หรือเปล่าเหตุการณ์ที่ลูฟี่ร่วมมือกับซาโบในการแก้แค้นให้กับเอสนะครับในการจัดการอาคาอินุและเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนลูฟี่กับซาโบนั้นจะต่อสู้กับท่านอิมนะครับเพื่อเป็นการพิชิตฝั่งรัฐบาลโลกเพื่อก่อกำเนิดยุคแห่งสมัยใหม่ ซึ่งเป็นยุคนะครับที่ฝั่งเผ่ามังกรฟ้านั้นนะครับไม่อยากให้เกิดเป็นยุคสมัยนะครับที่คณะปฏิวัตินั้นต้องการให้มันเกิดขึ้นนะครับก็คือความเท่าเทียม ซึ่งมันค่อนข้างคล้องจองกันนะกับสิ่งที่ลูฟี่ต้องการเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจและอีกไม่นานนะครับพวกเราคงจะได้เห็นนะครับกับสถานการณ์นี้ที่มันย่ำแย่และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากให้ทำอะไรนะครับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นตามคอมเมนต์เลยนะที่คอมเมนต์ขอมาให้ทำก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยและใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ